สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ นี่คือร้านอาหารยี่ปุ่นนะคะ ซึ่งอยู่ในห้างซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ค่ะ พี่นัทเองเพิ่งมาทานที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ถ้าให้มาทานคนเดียวก็ไม่มานะ <laughs> แต่นี่หลานสาวก็พามานะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านประจำของเขานะคะ อาหารอร่อยอะอร่อยก็อร่อย ลองดูค่ะ พี่นัทจะเคี้ยวอาหารกรอบๆให้ฟังค่ะ สวยค่ะสวย โอ้ สีสันสุดยอด คนนี้ก็เหมือนปีเตอร์เลยว่ะ พอถ่ายคลิปหน่อยอะไรหน่อยก็เรียกแล้ว <laughs> คุณกินอะไร คืออาหารน่ะน่าทานทุกอย่างอะค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ แต่พี่ธนัทเนี่ยงกงกเงินเงินนะ โอ้โห ไปอยู่ถึงเมืองนอกเมืองนานะคะ ทานอาหารยี่ปุ่นไม่เป็นนะคะ ดีนะคะที่มีออเดิร์ฟ แล้วก็มีบางอย่างที่ให้เลือกอะค่ะ ยั่วออเดิร์ฟยั่วๆค่ะทุกคน อาหารยี่ปุ่นนะคะ มันคืออะไรเนาะนี่เนาะ
ไข่ดองใช่ไหม
อันนี้ชื่ออะไรนะ
แซลมอนไข่ดอง
แซลมอนไข่ดอง โอ้ยเนาะ นี่อาหารเป็นอาหาร ญี่ปุ่นนะคะทุกคน พี่ธนัทกินไม่เป็นนะเนี่ย
อ่ะน้ำซุป น้ำซุปมิโซะ
มีน้ำซุปด้วย อาหารยี่ปุ่นนะคะ มาเมืองไทยกินอาหารที่ยี่ปุ่นมันใช่ไหมเนี่ย โอ้ยหนอ อันนี้กุ้งนะคะ แล้วก็นี่น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มนี่รสชาติยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยวพี่ธนัทจะลองดูนะคะ ใช้มือนี่แหละ จิ้มเลย ฟังเสียงนะ ฟังเสียงนะ โหย ขาดครึ่งไปแล้วค่ะทุกคน อร่อยอ่ะ
ร้อนไหม
ไม่ร้อน อร่อย ขออีกคำ อร่อยมาก โอ้ย ร้อน จุจุ มีผู้ช่วยค่ะ กินก่อนนะคะ จับใหม่อีกรอบนึง เอาละค่ะ ขออนุญาตทานก่อนเด้อ อร่อยค่ะ อร่อย